หนาวพี่น้อง หนาวหนาวฝนตกแล้วก็หนาว สบายดีกันตอนเช้าพี่น้องเฮ้ย ลมวอยๆ เข้าออกก็ฝนห่ำ ว่าบ่เป็นเนาะพี่น้อง ยามดำหมู่แล้วก็อยากแล้วหมู่ดำผัดอยากดำ ยามนี้ข้าวออกก็ฝนห่ำน่ะติเจ้า สวัสดีกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อหนาวหนาวพี่น้อง อื้อหานุ่งเสื้อแขนยาวก่อน เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศเบิดคืนเลยแหละพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็มาบักแฮงๆหนึ่ง แฮงมาบาดหนึ่งแล้วก็ริน ทุ่งนาก็เขียวแหน่บัดนี้ บัดนี้ตัวอั่น ตัวดำก่อนนี่ก็ มันออก บัดตัวดำละบ่ต้องการฝน ตัวดำตามหลังผัดต้องการฝนพี่น้อง ต้องการน้ำ อ้าวมีแต่แนวบ่ดีเนาะ ได้อย่างเสียอย่างพี่น้อง ตัวดำก่อนนี่ติ คันบ่ตกมาแบบนี้ผัดตัวดำตามหลังผัดบ่ได้เด้บัดนี้ มันผัดต้องการน้ำ คันแม่นว่าฝนส่งมันแต่เหิงพู้นมันก็ อันนั้นอยู่ดอก อันนี้ฝนหากะตก ฝนหากะรินพี่น้อง ปกติเดือนเก้าน่ะฝนก็ริน อันนี้บ่รินมารินเดือนสิบ ถอกออกมาก็เกสรบ่มี เหี่ยวแว่วเบิด โอ้ย ข้าว จักสิได้จักหยังพี่น้อง ฮะ อิหยังอะนะ จั่งแม่นมันตื่นแต่เช้า
เฮ้ย
โอ้ย ตื่นแต่เช้าอีหลีเดะพี่น้อง เราลุกบ่เกินสิบนาที มันลุกแล้วแต่ละมื้อนะ ทันได้ค้างฮอดหวดข้าว
ตัวสั้นๆอันนี้มาเฮ้ยผมมีตัว มีช่วงนี้ฮะ อีกว่าครับ ยา
เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศ หนาวพี่น้องเอ้ย
ได้เสียงจ้าน่ะ ฮะ
ขึ้นเตียงอันนี้เด่น ให้บ่เจ้าไปเป่งน้ำให้หน้าออกให้ได้มันทางลุ่มมันมันหลายมันอมเข้ามาน่ะ ยามดำก็ฟ้าวดำ ย้านแต่บ่แล้วย้านแต่บ่ได้ดำ ดำนาแต่เดือนเจ็ดพี่น้องเอ้ย แปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบ แน่สามเดือนข้าวมันออกติเนาะ สามเดือนสี่เดือนข้าวมันออกติเจ้า ฝนยังบ่ได้อวยได้พี่น้อง ฝนหากะอ้อมต้นไม้ ฝนยังบ่ทันได้อั่นตีกลับซ้ำ มันอวยก็เผื่อมันสิอันนั้นอีก ไปแล้วคำสั่งจากเมีย คำสั่งคือคำสั่ง ยกข้าวเย็นใส่หัวพี่น้อง สบายดีเด้อ หนาว ว่าสิพาลูกไปซื้อเครื่องมื้ออื่น สิได้ไปบ่ฝนตกแบบนี้ เห็ดไปตะกี่ข้าง ยังอีกอยู่ได้ข้าวเย็นนะพี่น้องหนึ่งแต่ละมื้อนะจะล่นหัวสวดหัวโจโก้อยู่ได้ หนึ่งข้าวนะบ่ได้หนึ่งน้อยได้ อากะเบิดบ่ กะเลือกเป็นข้าวเย็นอุ่น ยังอีกทิปหนึ่งลุงก็น่าจะลงไปเอา ไหนบ่ตัวนี้ ยังปั่นเดียวตัวนี้นะนี่ มาเบิ่งน้ำกันได้พี่น้อง เอาหนึ่งข้าวแต่ละมื้อนะซ้ำใด เดี๋ยวจะลงไปเอาข้าวเย็นมาลงมาก่อน นี่เมย์เอาลงไปไว้หลังจากพอลุกมากินกลางคืน มาพี่น้องรีบนี่ก็พักลายได้ข้าวเย็นนะ ป้าโอ้ สิ้นแหงยาย หนึ่งนะซองซิปอันนี้แหละพี่น้อง ติ๊บ เออเออ อย่ามาหาแม่ไหน ยืนโทรศัพท์มันอย่ามาหาแม่ไหนไปไป เออมันออกมาเบิ้ง ไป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 บอดอีร้อยผูไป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 มันเข่าคลิปแม่นะไปเพลงนะไปไป โอ้ ตื่นแต่เช้าพี่น้องยอมหับโอ้ยลูกเขานะ ถ้าว่าแต่แม่ติ้งออกจากบ่อนเนี่ยคือมันหูมึงอ่ะแล้ว แม่ลูกมานั่น ประมาณห้านาทีสิบนาทีลูกแล้วดังไพ่หากะแล้วต้องเทือกะ ต้องเทือกะยังอันปีนหลังดังไพ่อยู่เสียงเบิ่มเบิ่มตามตึมตามอย่างออกมาแล้ว เบิดได้พี่น้องหนึ่งข่าวสำนีนะเบิดได้บางเทื่อนะก็เบิดบางเทื่อก็ เอาข้าวเย็นไปอุ่นบางเทื่อตอนแรกอุ่นข้าวเย็นอีก แบบมันขึ้นอ้ายแล้วมันก็ยอบลงเพียงปากมัน ทางหมอเขาอยู่ใช่ปะ แบบมันยอบลงมันก็เพียงปากมันแล้วเราก็สิ เราก็สิข้อติบขาวไว้เลยพี่น้องบัดอันช่วยแล้วก็สบาย แต่ก่อนหน้าตามันจะติดมันสิตาบ่จ๊ะ หน้าสดเลยพี่น้องตื่นมาแล้วก็สดสดโลด ไปถ่าแต่งหน้างามๆแต่งข่าวคลิปโอ้ยบ่ทันกินดอกพี่น้อง กินลงให้ไก่บ่หลายเกลือไก่ไปนำ มีแต่เกลือไก่ดอกพอติด มาใส่อันนี้นะสบายได้พี่น้อง ใส่อันนี้นะมันบ่ได้มันบ่ได้อัน มันบ่ได้ลงอันฮอตติปสบายสบาย มันหักมีอันเดียวนี่ จกกินสบายมาก เอาข้าวใส่แล้วก็ปลุกไว้แบบนี้แล้วก็อัด ข้าวก็บ่บ่ได้อันอันนั้นปานใดได้ จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องที่สำคัญบ่ข้ามโฆษณาให้แหน่เด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ ไปแล้วนะพี่น้อง ฝนตกบรรยากาศฝนตก